ก็สวัสดีด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการสปอยอนิเมะสำนักถังเลิศภพจบแดนในตอนที่ 119 ถึง 121 นะครับณสำนักถังเหล่าเจ็ดประหลาดคนอื่นเนี่ยก็พากันฝึกทหารของสำนักถังอยู่นะครับจากนั้นหวี่เฮานั้นก็เข้ามาทุกคนนั้นจึงเข้าไปทักทายทันทีพร้อมกับทางด้านซานซือเนี่ยก็เข้าไปอวดทางด้านหวี่เฮาว่าเจ้าคงไม่รู้สินะว่าตอนนี้พวกเรานั้นระดับ70กันหมดแล้วขาดแค่วงแหวนวิญญาณเท่านั้นซึ่งหวี่เฮาที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกดีใจนะครับพร้อมกับทักทายนางชิวๆไปด้วยว่าเจ้าอยู่ที่นี่ด้วยอย่างนั้นหรือซึ่งนางชิวๆเนี่ยนางก็เข้าสำนักถังเพราะอยากจะตอบแทนที่ช่วยแม่ของนางเอาไว้จากนั้นเป้ยเป้ยเนี่ยจึงได้กล่าวขึ้นอีกว่าคราวนี้มีโชค3ชั้นเลยนะยังไม่นานก็ได้ปรากฏถังอูถงเดินเข้ามาที่หน้าประตูนะครับทุกคนที่ได้เห็นเนี่ยก็คิดว่าตงเอ๋อทันทีซึ่งถังอูถงเนี่ยก็ได้ปฏิเสธไปว่านางไม่ใช่ตงเอ๋อหรอกนะวีเฮาจึงได้แนะนำทางด้านถังอูถงไปว่าคนผู้นี้ก็คืออาจารย์แซ่ถังชื่อว่าอูถงและนางก็เป็นสมาชิกสำรองของหน่วยตรวจสอบแห่งสื่อไลเคอร์และเป็นคู่หูที่จะไปปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้กับเราด้วยจากนั้นเจียงนานนาเนี่ยก็เข้าไปทักทายคนแรกเลยนะครับเมื่อทักทายกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยวีเฮานั้นก็ได้บอกไปว่าก่อนที่จะเริ่มภารกิจในครั้งนี้ศิษย์พี่3และศิษย์พี่4นั้นจะต้องไปที่หอวิญญาณสักครั้งก่อนนะครับในระหว่างที่เดินไปหอจิตวิญญาณเนี่ยทางด้านซานซือก็ได้สงสัยว่านางก็คือตงเอ๋อไม่ใช่หรือไงทำไมไม่รู้จักทุกคนแล้วล่ะวีเฮานั้นจึงได้บอกไปว่าตงเอ๋อนางนั้นได้ฟื้นขึ้นมาไม่นานนี้วีเฮานั้นจำเป็นต้องใช้เวลาสักพักเพื่อช่วยนางนั้นฟื้นความทรงจำนะครับเพียงไม่นานพวกวีเฮาเนี่ยก็มาถึงทางเข้านะครับเหล่าผู้ที่ถูกแต่งตั้งให้รับผิดชอบในการส่งวิญญาณเนี่ยก็เข้ามาทักทายวีเฮาทันทีและก็พูดถึงปัญหาที่ทุกคนนั้นเจอและอยากได้คำปรึกษาจากวีเฮานะครับซึ่งวีเฮานั้นก็ให้คำปรึกษาไปสักระยะพร้อมกับเขานั้นก็ได้อธิบายไปอีกว่าเขานั้นมีธุระต้องขอตัวก่อนไว้คราวหน้าค่อยมาสอนต่อจากนั้นทางด้านถังอูถงเนี่ยนางจึงได้ถามวีเฮาไปว่าจิตวิญญาณมันคืออะไรวีเฮานั้นจึงได้อธิบายไปว่าสัตว์วิญญาณที่ยังมีสติสัมปชัญญะนั้นยินดีร่วมเป็นหนึ่งกับวิญญาจารย์สำหรับสัตว์วิญญาณที่ใกล้หมดอายุขัยแล้วการอยู่ในตัวของวิญญาจารย์ก็เป็นการยืดอายุของพวกมันและก็มีโอกาสที่จะเป็นอมตะถังอูถงเนี่ยนางก็ได้สงสัยว่าอมตะอย่างนั้นหรือมันจะเป็นไปได้อย่างไรซึ่งวีเฮาเนี่ยก็ได้อธิบายไปอีกว่าหากวิญญาจารย์ผู้นั้นบรรลุถึงระดับพรหมยุทธ์สุดขีดมันก็เป็นไปได้ซึ่งถังอูถงเนี่ยนางก็คิดว่ามันจะพออย่างนั้นหรือต้องมีตำแหน่งเทพด้วยถึงจะไปถึงเมื่อนางพูดถึงคำว่าเทพเนี่ยมันก็มีแสงสีทองเปล่งประกายออกมาจากหน้าผากของอูถงนะครับจากนั้นทางด้านปีจีก็มารับทุกคนเข้าไปในหอส่งจิตวิญญาณนะครับปีจีก็ได้นำม้ามังกรสวรรค์ที่มีตบะหมื่นปีเนี่ยออกมาซึ่งมันนั้นก็มีสายเลือดมังกรบริสุทธิ์แต่เพราะว่ามันนั้นได้รับบาดเจ็บตั้งแต่เด็กพอวิวัฒนาการถึงหมื่นปีจึงไม่มีปีกงอกออกมาพลังชีวิตนั้นจึงลดลงไปเรื่อยๆทางปีจีเนี่ยจึงได้แนะนำให้ทางด้านเปยเปยนั้นที่มีวิญญาณยุทธมังกรเนี่ยผสานเข้ากับมันนะครับทางด้านเปยเปยเนี่ยก็เข้าไปพูดกับมันก่อนที่จะหลอมรวมเข้ากับมันนะครับว่าให้เขา ช่วยให้มันนั้นพ้นจากร่างอันร่วงโรยนี้ถ้าหากว่ามันนั้นยินดีที่จะทำสัญญากับทางด้านเปยเปยเขานั้นก็รับประกันว่าจะทำให้มันนั้นมีชีวิตใหม่อีกครั้งจากนั้นทางด้านวีเฮาก็เริ่มทำพิธีกรรมทันทีนะครับและเพียงไม่นานทางด้านม้ามังกรสวรรค์เนี่ยก็ได้หลอมรวมเข้ากับทางด้านเปยเปยในตอนนี้ทางด้านเปยเปยนั้นก็ได้เป็นมหาปราชญ์วิญญาณ7วงแหวนอย่างเต็มตัวแล้วนะครับพร้อมกับก็ได้ชุดกายแท้วิญญาณยุทธมาด้วยซึ่งตอนนี้เปยเปยก็บรรลุไปถึงระดับที่72นะครับต่อไปก็เป็นทางด้านเจียงนานนานนะครับซึ่งสัตว์วิญญาณที่ทางด้านปีจีแนะนำเจียงนานนานเนี่ยก็คืองูอรชรสีชาติซึ่งมันก็มีตบะบำเพ็ญเพียรถึง 30,000 ปีซึ่งเจียงนานนานก็พยายามเข้าไปพูดคุยกับมันเพื่อที่จะให้มันวางใจนะครับงูอรชรสีชาติตัวนี้มันก็ได้รับบาดเจ็บเพราะอัครพรหมยุทธ์ของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ท่านหนึ่งมันนั้นทรมานเพราะความเจ็บปวดนั้นมาตลอดในระหว่างที่เจียงนานนานจะเข้าไปพูดคุยกับมันเนี่ยมันก็ได้โจมตีเจียงนานนานทันทีซึ่งทางด้านซานสือก็จะเข้าไปช่วยนะครับแต่ว่าเจียงนานนานนั้นก็ห้ามเอาไว้งูอรชรสีชาติก็ได้โจมตีทางด้านเจียงนานนานด้วยพิษอีกครั้งซึ่งเจียงนานนานนางก็ไม่ได้โต้กลับนะครับพร้อมกับก็ได้ขอโทษที่มนุษย์อย่างพวกนางนั้นเป็นคนทำร้ายจนมันได้รับบาดเจ็บสาหัสเพียงนี้มันนั้นก็ได้โจมตีเจียงนานนานไม่หยุดนะครับแต่ทว่าเจียงนานนานก็ไม่สนใจก็ได้เดินเข้าไปหามันด้วยความรู้สึกที่แท้จริงซึ่งเจียงนานนานนั้นก็ได้บอกไปอีกว่าหากว่าเป็นไปได้นางนั้นยินดีที่จะรักษาบาดแผลให้กับมันจนหายดีซึ่งไม่จำเป็นต้องมาเป็นจิตวิญญาณของนางก็ได้จากนั้นเจียงนานนานก็ได้กล่าวต่อไปอีกว่าตั้งแต่ก่อตั้งหอจิตวิญญาณนี้ขึ้นมานางนั้นก็ยิ่งตระหนักมากขึ้นว่าความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับสัตว์วิญญาณนั้นไม่ควรเข่นฆ่ากันเหมือนในอดีตการเข่นฆ่าทำให้เรานั้นเต็มไปด้วยความเครียดแค้นพร้อมกับทางด้านเจียงนานนานก็ได้สาบานต่อฟ้าดินว่าชีวิตนี้จะไม่ล่าสังหารสัตว์วิญญาณแม้แต่ตัวเดียวเพื่อให้ได้มาซึ่งวงแหวนหากว่าผิดคำสาบานแล้วก็ขอให้ฟ้าดินนั้นลงโทษทุกคนที่อยู่ตรงนี้ที่ได้ยินเนี่ยพวกเขานั้นก็สาบานเหมือนกันนะครับว่าในอนาคตจะไม่ล่าสัตว์วิญญาณแม้แต่ตัวเดียวถังอูถงที่ได้มองดูอยู่ข้างหลังนั้นนางนั้นก็ได้รู้สึกว่าไม่รู้ว่าทำไมกันนะนางนั้นควรจะอยู่ในกลุ่มที่สาบานร่วมกับพวกเขาไปด้วยซึ่งในตอนนี้งูอรชรสีชาตินั้นก็ยอมที่จะหลอมรวมแล้วนะครับวีเฮาจึงได้เริ่มทำพิธีทันทีในจังหวะที่พิธีกรรมนั้นกำลังดำเนินไปอยู่นั้นมันก็ปรากฏว่าแทนที่ว่าร่างของงูอรชรสีชาตินั้นจะหลอมรวมเข้ากับเจียงนานนานแต่มันก็กลับเป็นว่าร่างของเจียงนานนานนั้นได้หลอมรวมเข้ากับงูอรชรสีชาตินะครับทุกคนนั้นก็ตกใจที่เจียงนานนานนั้นหายไปเพียงไม่นานก็ได้ปรากฏวงแหวนนั้นรอบตัวงูนะครับจากนั้นก็ได้ปรากฏร่างของเจียงนานนานนั้นกลับคืนมาพร้อมกับก็ได้ปรากฏชุดกายแท้วิญญาณยุทธของนางหลังจากที่หลอมรวมกันเสร็จแล้วเจียงนานนานนางก็ได้บอกว่านางนั้นสัมผัสได้ว่างูตัวนี้ได้เรียนรู้ทักษะวิญญาณไปจากนางถึง3ทักษะนะครับไม่ว่าจะเป็นเคลื่อนที่พริบตาควบคุมแรงโน้มถ่วงและกายสุวรรณไร้พ่ายในเวลานี้มันกำลังเรียนรู้อยู่และในอนาคตก็น่าจะเรียนรู้ได้มากกว่านี้จากนั้นก็เป็นทีของทางด้านซานสื่อนะครับเพียงแค่เงาของสัตว์วิญญาณที่ทางด้านซานสื่อนั้นจะหลอมรวมด้วยปรากฏขึ้นมาเจียงนานนานนางก็รู้ได้ทันทีว่าเมื่อตอนที่ทั้งสองนั้นอยู่ในการทดสอบถามหารักแท้สัตว์วิญญาณตัวนี้มันเคยปรากฏขึ้นมาแล้วนะครับซึ่งเต่าตัวนี้มันก็เป็นสัตว์วิญญาณที่แทบจะเดินไม่ไหวแล้วทางด้านปีจีนั้นก็ได้บอกไปว่านี่มันก็คือเต่าสุวรรณ มันเพิ่งจะอายุแค่ 30,000 ปีเท่านั้น เดิมควรจะอยู่ในวัยหนุ่มที่แข็งแรง พลังวิญญาณนั้นกลับลดลงอย่างรวดเร็ว และนางก็อยากให้ซานซือนั้นรีบประสานกับมันเพื่อช่วยชีวิตมันเอาไว้นะครับ จากนั้นทางด้านวีเฮานั้นก็ได้เริ่มทำพิธีกรรมทันที ซึ่งซานซือนั้นก็ได้แนะนำตัวเองไปเช่นเดียวกันนะครับซึ่งทางด้านซานซือที่ได้แนะนำตัวเองจนเสร็จแล้วเนี่ยปีจีนางนั้นก็สนใจว่าทางด้านเต่าสุวรรณนั้นจะมีการตอบสนองอย่างไร ทางด้านเต่าสุวรรณก็เหมือนจะลังเลนะครับวีเฮานั้นจึงบอกให้ผู้อาวุโสปีจีออกไปข้างนอกก่อนนะครับและหน้าที่ตรงนี้ก็มอบให้เขานั้นเป็นคนจัดการ หลังจากที่ทางด้านปีจีนั้นออกไปแล้วเปยเปยนั้นจึงได้ถามวีเฮาไปว่าทำไมถึงให้ผู้อาวุโสปีจีนั้นหลบไปก่อนวีเฮานั้นจึงได้สวนไปว่าทางด้านเปยเปยก็จะรู้เองนะครับจากนั้นทางด้านซานซือก็ได้ปรากฏวงแหวนแสนปี ทุกคนที่ได้เห็นเนี่ยก็ต้องตกตะลึงนะครับเพียงไม่นานทางด้านซานซือก็ได้ชุดกายแท้วิญญาณยุทธมาเช่นเดียวกัน ซึ่งในตอนนี้ซานซือนั้นก็ได้วิวัฒนาการเป็นวิญญาณยุทธเสียนอู่สุวรรณแล้วนะครับ ซึ่งมันก็มีระดับที่สูงกว่าเสียนอู่ธรรมดา และมันก็จะไม่กลับไปเป็นเต่าดินอีกแล้ว ซึ่งทางด้านนานนางก็ดีใจกับทางด้านซานซือนะครับ ทางด้านเต่าสุวรรณเนี่ยมันที่ได้เห็นความหวานของทั้งสองคนนั้น ก็เหมือนอยากจะอาเจียนออกมา ซึ่งซานซือเนี่ยที่ได้เห็นเขานั้นก็คิดว่าจะเปลี่ยนจิตวิญญาณตอนนี้ยังทันหรือไม่ แต่ทว่าสิ่งที่ทางด้านเต่าสุวรรณนั้นอาเจียนไม่ใช่ความหวานของซานซือและนานๆนะครับ ซึ่งเต่าสุวรรณก็ได้อาเจียนคริสตัลบางอย่างออกมาหวีเฮานั้นที่ได้เห็นก็รู้ได้ทันทีว่าทองคำแห่งการกำเนิด เต่าสุวรรณจึงได้เล่าต่อไปว่ามันนั้นได้ขโมยมาจากของมหาจักรพรรดิเดิมทีมันจะกินเข้าไปนะครับ มันนั้นก็คิดว่าจะช่วยให้ตบะของมันนั้นเพิ่มขึ้น จนสามารถต่อยตีราชันหมี และถีบมหาจักรพรรดิได้นำเผ่าเต่าสุวรรณของมันนั้นปกครองทั่วดินแดนโต้หลัวได้ แต่ใครจะไปรู้ล่ะ หลังจากที่มันนั้นกินทองคำแห่งชีวิตเข้าไปแล้ว พอมันคุ้นเคยกับร่างกายของตนเอง มันก็เริ่มดูดซับพลังชีวิตของมันไปเรื่อยๆนะครับ มันนั้นทำทุกวิถีทางก็เอามันออกมาไม่ได้ จากนั้นอีเฮานั้นก็ได้เข้าใจสถานการณ์แล้ว เป็นเพราะตบะบำเพ็ญแสนปีของมันนั้น ถูกทองคำแห่งชีวิตดูดซับไปสินะ เพียงไม่นานวีเฮาก็ได้มีการตอบสนองกับทองคำแห่งชีวิตชิ้นนี้ จากนั้นมีดแกะสลักแห่งผู้พิทักษ์ของวีเฮาเนี่ยก็ได้เข้าไปดูดซับมันทันที ทางด้านซานซือเนี่ยก็คิดว่าทองคำแห่งชีวิตนี้มันมีอานุภาพร้ายกาจไม่ใช่หรือไง เจ้าจะทำให้ข้านั้นตกใจได้หรือไม่หลังจากที่วีเฮาเนี่ยได้ดูดทองคำแห่งชีวิตเข้าไปนะครับ ซึ่งก็ปรากฏว่ามันก็ได้มีเสียงเรียกจากแดนเทพนะครับ แต่ทว่าทันใดนั้นเสียงเรียกจากแดนเทพก็ถูกทำลายลงด้วยเกตย้อนกลับของทางด้านมหาจักรพรรดิมันจึงส่งผลให้การเรียกจากแดนเทพนั้นหายไปทันทีเหล่าจิตวิญญาณของวีเฮาเนี่ยจึงรู้ได้ทันทีว่ามันน่าจะเป็นผลมาจากเกตย้อนกลับที่อยู่ใต้คางของมหาจักรพรรดิแน่ ทางด้านมหาจักรพรรดิเขานั้นก็ได้รู้สึกเช่นเดียวกันนะครับ พร้อมกับเขานั้นก็ได้คิดว่ามาเร็วถึงขนาดนี้เลยอย่างนั้นหรือ แต่ในเมื่อว่าวีเฮานั้นมีพลังแห่งโชคชะตาของทางด้านมหาจักรพรรดิสัตว์มงคลอยู่ ชีวิตนี้จะต้องอยู่แค่ป่าสิงโตตลอดไปเท่านั้น ทางด้านวีเฮาเองก็ได้บอกกับพี่เฉียนเมิงไปว่าไม่ต้องใจร้อนไป เขานั้นกระตุ้นได้1ครั้งแล้วยังไงก็ต้องเกิดการกระตุ้นครั้งที่2ครั้งที่3ได้แน่แต่พี่เทียนเมืองนั้นก็ได้คิดว่าแต่โอกาสเช่นนี้พันปีมันจะมีสักครั้งซึ่งวีเฮานั้นก็คิดว่าสักวันเขานั้นจะต้องเอาชนะมหาจักรพรรดิให้ได้นะครับและก็ดูเหมือนว่าวีเฮานั้นจะหาทางได้บ้างแล้วถึงแม้ว่ามหาจักรพรรดิจะปิดกั้นได้แต่ก็ปิดกั้นได้แค่เขาเท่านั้นไม่สามารถปิดกั้นสวรรค์ได้ทางด้านเหล่าจิตวิญญาณของวีเฮาเนี่ยพวกเขานั้นก็รู้ว่าตราบใดที่วีเฮานั้นมีใจที่จะสู้พวกเขาทุกคนก็จะเดินทางเคียงคู่วีเฮาไปเรื่อยๆนะครับจากนั้นพวกวีเฮาก็ได้ออกมาจากหอส่งวิญญาณนะครับซึ่งพี่ใหญ่ที่ได้เห็นสถานการณ์เนี่ยก็รู้สึกเป็นห่วงแต่วีเฮานั้นก็ได้บอกไปว่าข้าไม่เป็นไรหรอกนะเมื่อคู่เป็นพลังส่วนหนึ่งที่ผู้อาวุโสมหาจักรพรรดินั้นหลอมรวมไว้ในตัวของเขาพอรู้สึกว่ากลิ่นอายของตนเองนั้นเปลี่ยนไปจึงจะปรากฏตัวเพื่อปกป้องนะครับทางด้านวีเฮาก็ได้บอกกับศิษย์พี่ใหญ่แบบนั้นซึ่งในใจลึกๆเนี่ยก็ได้แต่ขอโทษศิษย์พี่ใหญ่ที่ในตอนนี้ยังไม่สามารถบอกความจริงได้นะครับทางด้านอูถงเนี่ยนางก็รู้นะครับว่านี่มันกลิ่นอายของแดนเทพชัดๆและคิดว่าวีเฮานั้นได้พลาดโอกาสสำคัญไปแล้วจากนั้นวีเฮาเนี่ยก็ได้หันไปบอกทางด้านซานสือว่าทองคำแห่งชีวิตนั้นยังอยู่ที่เขานะครับแต่ซานสือเนี่ยก็ไม่ได้ว่าอะไรอยากให้ทางด้านวีเฮานั้นเก็บเอาไว้หลังจากที่ทุกคนกลับมาที่สำนักถังแล้วและเตรียมตัวที่กำลังจะออกเดินทางไปยังจักรวรรดิซิงหลัวนะครับซึ่งในครั้งนี้ก็มีทางด้านกูอีชิวชิวพีจีจะเดินทางไปกับทางด้านวีเฮาด้วยส่วนศิษย์พี่ใหญ่นั้นจะอยู่ที่สำนักถังเมื่อจัดแจงทุกอย่างได้แล้วคนที่จะออกเดินทางนั้นก็ได้ออกเดินทางทันทีนะครับในระหว่างการเดินทางเนี่ยอูถงนางก็มาบอกกับวีเฮาว่าวีเฮานั้นโกหกพลังของมหาจักรพรรดินั้นได้ตัดขาดเสียงเรียกจากแดนเทพของวีเฮามันไม่ใช่พลังที่จะคอยปกป้องวีเฮาที่เหมือนวีเฮานั้นพูดซึ่งวีเฮานั้นก็บอกให้อูถงนั้นเงียบเอาไว้นะครับเพราะเขานั้นไม่อยากให้ทุกคนนั้นเป็นห่วงเขาและจากนั้นวีเฮาก็ได้ถามไปว่าแล้วทำไมอูถงถึงดูออกล่ะหรือว่าอูถงนั้นจะรู้เรื่องแดนเทพอยู่บ้างซึ่งนางนั้นก็ได้ตอบไปว่านางก็รู้นิดหน่อยนะครับและนางก็ได้เล่าต่อไปว่าปรากฏการณ์เช่นนี้แสดงว่ามีเทพท่านหนึ่งอยากจะยกตำแหน่งสืบทอดให้กับวีเฮาและนางก็ได้คิดไปอีกว่าบางทีชั่วชีวิตนี้วีเฮานั้นอาจจะไม่มีโอกาสเช่นนี้อีกแล้วซึ่งวีเฮาเนี่ยก็ได้ตอบกลับไปว่าจะเป็นห่วงข้ามากอย่างนั้นหรือจากนั้นพวกเขาก็ได้ออกเดินทางด้วยการบินต่อนะครับหลังจากที่พวกเขาเดินทางมาเรื่อยๆเนี่ยจนเช้าวันต่อมาพวกเขาที่ได้หยุดพักตรงแม่น้ำซึ่งในวันนี้พวกเขานั้นก็รู้สึกดีใจนะครับที่ก็จะได้กินปลาย่างหวีเฮาแล้วและนานๆเนี่ยก็คิดว่าเป็นเพราะอู่ถงแท้ๆพวกเขานั้นจึงได้พลอยได้อานิสงส์ไปด้วยจากนั้นหวีเฮาก็ได้ทำการจับปลาและก็ย่างมันนะครับอู่ถงที่ได้เห็นเนี่ยนางก็คิดว่าหมอนี่ทำอะไรค่อนข้างละเอียดเลยนะนานๆเนี่ยจึงได้ตอบไปว่าเขานั้นเป็นปรมาจารย์ด้านการย่างปลาแล้วนะตอนนั้นนางก็ถูกดึงดูดจากกลิ่นหอมของปลาย่างของร้านอุยเฮาถึงได้มารู้จักกันซานซือเนี่ยที่ได้มองดูสถานการณ์แล้วเขานั้นก็ได้คิดว่าปลาย่างต้องรออีกสักพักเราอย่ารออยู่เฉยๆเลยและชวนพี่จีเนี่ยไปยืดเส้นยืดสายนะครับและก็ดูเหมือนว่าทางด้านซานซือเนี่ยจะมีแผนอะไรบางอย่างด้วยหลังจากที่ซานซือออกไปแล้วคนอื่นก็ออกไปด้วยนะครับจึงเหลือวีเฮาและอู่ถงเนี่ยอยู่ที่กองไฟ2คนทางด้านคนอื่นที่ออกมาจากวีเฮาแล้วเนี่ยพี่จีนั้นก็ชักดาบออกมาพร้อมที่จะต่อสู้กับทางด้านซานซือนะครับ ซึ่งซานซือเนี่ยก็ไม่คิดว่าพี่จีจะเอาจริงแต่ซานซือก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับเขานั้นจึงคิดว่าอ่ะสู้ก็สู้จากนั้นทั้งสองคนเนี่ยก็ได้เปิดวิญญาณยุทธเข้าต่อสู้กันทันทีพี่จีก็เปิดเข้ามาด้วยดาบพิพากษาก่อนเลยนะครับทางด้านซานซือเนี่ยก็ได้ป้องกันด้วยโล่ของเขาเอาไว้จากนั้นทั้งสองก็ได้เข้าอัดกันอย่างไม่มีใครยอมใครทางด้านเต่าสุวรรณเนี่ยก็ได้บอกทางด้านซานซือไปว่าอย่าเอาแต่หลบและป้องกันสิต้องโจมตีกลับด้วยซานซือที่ได้เห็นแบบนั้นก็บอกให้มันนั้นหุบปากนะครับและสลับมันนั้นไปเป็นโล่แทนพร้อมกับก็ได้ใช้เสียนอูสันคามและสวนกลับไปส่งผลให้พี่จีนั้นก็ได้ถอยหลังออกไปนะครับพี่จีที่ได้เห็นแบบนั้นก็ได้ตัดสินใจใช้ดาบพิพากษาสังหารพินาศแยกดาบออกเป็น2ชิ้นและเข้าฟาดฟันทางด้านซาสืออีกครั้งซาสือนั้นก็ป้องกันเอาไว้ได้นะครับและก็ได้สวนกลับไปด้วยโล่พี่จีนั้นก็สามารถหลบได้และก็เข้าไปฟันทางด้านซาสืออีกครั้งทั้งสองคนนั้นก็ได้แต่ลุกลับกันไปมาซาสือนั้นก็รู้นะครับว่าเอาความมืดมาครอบเขาเอาไว้แล้วค่อยใช้พลังเทพศักดิ์สิทธิ์แห่งแสงมาพิพากษาเขาอย่างนั้นหรือพีจีก็ได้ฟันไปเรื่อยๆนะครับจนทางด้านโล่นั้นหลุดมือและก็กำลังจะโจมตีทางด้านหลังของซานสือซานสือที่ได้เห็นแบบนั้นก็ได้เปิดพลังแห่งเสียนอู่ขึ้นมานะครับมันจึงทำให้เขานั้นสามารถป้องกันเอาไว้ได้พีจีที่ได้เห็นโอกาสเนี่ยก็ได้ใช้ความสามารถวิญญาณแห่งความพินาศแต่ทว่าทางด้านซานสือเนี่ยก็ได้ใช้เสียนอู่สลับตำแหน่งนี้ออกไปได้นะครับการโจมตีในครั้งนี้มันก็ทำให้แรงกระแทกนั้นไปทางด้านป่าย่างแต่อูถงก็ได้ใช้ปีกของนางนั้นป้องกันเอาไว้ได้ทางด้านซานซือเนี่ยที่ได้เห็นแบบนั้นก็ได้บอกกับพี่จีไปว่าพวกเราไม่ต้องเสียเวลาแล้วมาตัดสินให้รู้แพ้ชนะกันไปเลยทางด้านพี่จีที่ซานซือว่าแบบนั้นก็ได้เปิดใช้งานทักษะที่7กายแท้วิญญาณยุทธทางด้านซานซือก็ได้เปิดกายแท้วิญญาณยุทธขึ้นมาเช่นเดียวกันเมื่อเขตแดนเซียนอูและดาบสั่งดาราของทางด้านพี่จีนั้นเข้าปะทะกันแล้วผลแพ้ชนะก็ได้ออกมานะครับซึ่งทางด้านพีจีนั้นก็เป็นฝ่ายแพ้ซานซือเนี่ยที่ได้เอาชนะได้แล้วก็รีบวิ่งไปบอกนานๆทันทีจากนั้นปลาย่างก็ย่างเสร็จแล้วนะครับซึ่งนานๆเนี่ยก็เสนอว่าให้คนที่อายุน้อยที่สุดในบรรดาพวกเรากินก่อนแล้วนะซึ่งทางด้านกูอีก็อายุ 22 นานชิวชิวอายุ 20 ปีซึ่งอูถงเนี่ยก็บอกว่านางอายุ 18 นะครับมันก็สรุปได้ว่าอูถงนางก็ได้กินก่อนเพื่อนเลยหลังจากที่นางกัดเข้าไปแล้วก็ปรากฏว่ามันอร่อยเอามากๆนะครับซึ่งวีเฮาเนี่ยก็ได้กล่าวขึ้นว่ามันก็ต้องอร่อยอยู่แล้วข้านั้นใส่พลังจิตระดับมองเห็นรายละเอียดปกคลุมปลาเอาไว้เลยควบคุมปลาย่างได้ละเอียดมากเหมือนตอนกำลังทำอาวุธวิญญาณเลยทีเดียวซึ่งซาซือเนี่ยก็รู้สึกว่าถ้าเอาจริงๆแล้วดมไปดมมาเนี่ยกลิ่นก็หอมกว่าเมื่อก่อนอีกนะเนี่ยแถมก็ยังมีกลิ่นความรักเข้มข้นอยู่ด้วยซึ่งวีเฮาเนี่ยก็ได้กล่าวไปอีกว่าวิธีทำนั้นแม่ได้สอนตั้งแต่เด็กๆนะแม่ของเขาได้บอกเคล็ดลับการย่างปลาว่าคือการใส่ความรักที่มีต่อครอบครัวและคนรักลงไปถึงจะย่างปลาได้ดีที่สุดอูถงที่ได้เห็นฝีมือก็คิดว่าเขานั้นมีฝีมือที่ไม่เลวเลยนะเนี่ยมีหน้าถึงได้ย่างปลาอร่อยถึงขนาดนี้จากนั้นทุกคนก็กินปลาย่างไปเรื่อยๆนะครับหลังจากที่คนเนี่ยเดินทางมาถึงกองทัพของจักรวรรดิซิงหลัวแล้ววีเฮาก็ได้แนะนำตัวไปว่าพวกเขานั้นมาจากโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ได้รับคำสั่งมาจากโรงเรียนให้มาช่วยกองทัพตะวันตกเฉียงเหนือและก็ได้ยื่นจดหมายของผู้อาวุโสเสวียนเนี่ยให้ดูนะครับทหารที่ได้เห็นเนี่ยก็รู้ว่าคนผู้นี้เหมือนจะเป็นฮั่วอวี่เฮ่า วีรบุรุษผู้สร้างหอส่งวิญญาณคนนั้น จากนั้นพวกเขาจึงรีบไปรายงานแม่ทัพทันทีนะครับ หลังจากที่เข้ามาในกองทัพแล้วไตเยาเหิงนั้นก็ได้เข้ามาทักเป็นคนแรกเลยนะครับว่าวีเฮาจริงๆด้วยไตเยาเหิงจึงได้เล่าให้ท่านพ่อของเขาฟังว่านี่ก็คืออัจฉริยะรุ่นใหม่อันดับหนึ่งแห่งโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ผู้ริเริ่มก่อตั้งหอส่งวิญญาณและยังเป็นสมาชิกที่อายุน้อยที่สุดของหอเทพสมุทรโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ด้วยเขานั้นมีนามว่าฮั่วอวี่ฮ่าวทางด้านไตเยาเหิงก็ได้ถามพ่อเขาไปอีกว่าพวกท่านเคยพบกันนะพวกท่านยังจำได้หรือไม่ซึ่งไต้ฮาวเนี่ยก็ได้ตอบไปว่ายังจำได้แน่นอนวีรบุรุษเกิดในคนหนุ่มจริงๆด้วยจากนั้นวีฮาวก็ได้เล่าต่อไปว่าหอส่งวิญญาณนั้นเป็นการก่อตั้งร่วมกันของโรงเรียน3จักรวรรดิและป่าสิงโตซึ่งมันไม่ใช่เขานะครับที่ก่อตั้งขึ้นจากนั้นองค์หญิงจิวจิวก็ได้กล่าวต่อไปว่าหากไม่ใช่เจ้าที่เป็นที่ปรึกษาเรื่องจิตวิญญาณเราก็คงก่อตั้งหอจิตวิญญาณเนี่ยไม่ได้หรอกนะหอส่งวิญญาณในใจของวิญญาจารย์ในตอนนี้เป็นดั่งแดนศักดิ์สิทธิ์ไปเลยอนาคตย่อมพัฒนาได้ไกลแน่หากไม่มีสงครามแล้วก็นางนั้นก็อยากจะไปดูหอส่งจิตวิญญาณสักครั้งนะครับจากนั้นทางด้านพวกวีเฮาก็ได้เอาจดหมายผู้อาวุโสเสวียนเขียนเนี่ยให้กับทางด้านเดยุคไปนะครับองค์หญิงจิวจิวเนี่ยก็ได้เล่าไปอีกว่าในตอนนี้ก็แน่ใจแล้วว่าเป้าหมายของจักรวรรดิสุริยันจันทรานั้นก็คือเทียนหุนจักรวรรดิโตหลิงได้ส่งกองหนุนไปแล้วและพวกนางเองเคยโจมตีจักรวรรดิสุริยันจันทราอยู่หลายครั้งเพื่อตึงกำลังของจักรวรรดิสุริยันจันทราเอาไว้จะได้ลดแรงกดดันของจักรวรรดิเทียนหุนลงแต่ก็ได้ผลน้อยมากซึ่งทางด้านเดยุคพยัคฆ์ขาวเนี่ยก็ได้ถามพวกวีเฮาไปว่าพวกเจ้านั้นมารับหน้าที่สอดแนมใช่หรือไม่ซึ่งวีเฮาเนี่ยก็บอกว่าใช่นะครับซึ่งไตเยาเหิงนะก็ได้บอกไปอีกว่าเหตุที่พวกเขานั้นต้องเป็นฝ่ายรับตลอดก็เพราะอาวุธวิญญาณตรวจจับในอากาศของจักรวรรดิสุริยันจันทราปิดกั้นการสอดแนมของพวกเขาเอาไว้ทำให้ในตอนนี้ไม่รู้เรื่องของศัตรูเลยไตเฮานั้นก็ได้พูดไปอีกว่าผู้อาวุโสเสียนจือนั้นชื่นชมความสามารถในการสอดแนมของพวกทางด้านวีเฮามากเขานั้นจึงอยากจะรู้ว่าพวกวีเฮานั้นทำได้ถึงไหนนะครับจากนั้นวีเฮาก็ได้เปิดใช้ความสามารถแบ่งปันตรวจจับทันทีทุกคนที่ได้สัมผัสอยู่ตรงนี้ก็ต้องตกตะลึงนะครับทางด้านไตเฮาที่ได้รับการแบ่งปันพลังจิตนี้เขานั้นก็รู้สึกว่าเหมือนกับคนคนนั้นที่เคยช่วยเขาเอาไว้ถึง2ครั้งจากนั้นวีเฮาก็ได้อธิบายไปอีกว่าการปิดกั้นทางอากาศของจักรวรรดิสุริยันจันทรานั้นหนาแน่นมากแต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีทางแก้จากความรู้ที่เขามีต่ออาวุธวิญญาณของจักรวรรดิสุริยันจันทราอาวุธวิญญาณตรวจจับในอากาศของพวกเขานั้นได้บินสูงสุด 5,000 เมตรหากมีราชทินานามพรหมยุทธ์สักคนพาวีเฮาบินไปสูงถึง 5,000 เมตรได้วีเฮานั้นก็จะใช้การล่อนเลียงอาวุธวิญญาณตรวจจับทางอากาศของพวกเขาแล้วเจาะเข้าไปในเทือกเขาหมิงโตเพื่อสอดแนมได้นะครับ วีเฮาที่เขานั้นได้บอกว่าเขานั้นสามารถล่อนไปเพื่อสอดแนมเทือกเขามิงโตได้แต่ทว่าทางด้านเดยุคพยัคฆ์ขาวเนี่ยเขานั้นก็คิดว่ามันอันตรายเกินไปความสูงระดับ 5,000 เมตรนั้นมันเป็นขีดจำกัดของวิญญาจารย์ที่จะมีชีวิตรอดได้อากาศบนนั้นเบาบางและอุณหภูมิลดลงอย่างรวดเร็วจนถึง 150 องศาเซลเซียสแม้ว่าจะเป็นราชทินนามพรหมยุทธ์ขีดสุดก็ไม่สามารถอยู่ได้นานขนาดนั้นซึ่งวีเฮาเนี่ยก็ได้บอกไปว่าเขานั้นเป็นวิญญาจารย์ธาตุน้ำแข็งอุณหภูมิต่ำไม่มีผลกับเขานะครับส่วนเรื่องอากาศเบาบางนั้นเขานั้นก็มีวิธีรับมืออยู่แล้วและบอกให้ทุกคนนั้นวางใจนะครับซึ่งทางด้านเดยุคพยัคฆ์ขาวก็เอาตามนั้นและก็ได้ชวนวีเฮานั้นดื่มเพื่อแทนคำอวยพรนะครับวีเฮาที่เห็นแบบนั้นจึงได้นึกถึงป้ายหลุมศพของแม่ตนเองที่ทางด้านไต้เฮานั้นเป็นคนสร้างเอาไว้ให้หลังจากที่ดื่มเข้าไปแล้วเนี่ยทางด้านไต้เฮานั้นก็ได้ถามวีเฮาไปอีกว่าในเมื่อว่าวีเฮานั้นเป็นคนของจักรวรรดิซิงหลัวแล้วบ้านเก่าของวีเฮานั้นอยู่ที่ไหนซึ่งวีเฮาเนี่ยก็เหมือนจะคิดหนักนะครับพร้อมกับเขานั้นก็ได้ตอบไปว่าแค่หมู่บ้านเล็กๆใกล้เมืองซิงหลัวเท่านั้นมันไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรไต้เฮาเนี่ยก็ถึงกับชมออกไปเลยนะครับว่าหมู่บ้านเล็กๆก็ยังสามารถสร้างอัจฉริยะเช่นเจ้าขึ้นมาได้ช่างเป็นเรื่องที่หายากจริงๆวีเฮาเนี่ยก็ได้บอกให้ทุกคนนั้นมาหารือเรื่องกลยุทธ์ต่อเลยนะครับองค์หญิงจิวจิวเนี่ยจึงได้เข้ามากล่าวกับวีเฮาอีกว่าพวกวีเฮานั้นเดินทางมาไกลคงจะเหน็ดเหนื่อยกันมากอีกทั้งก่อนเริ่มปฏิบัติการก็ต้องวางแผนและมีการศึกษาอย่างละเอียดรอบคอบและเสนอให้พักก่อนสักคืนนะครับซึ่งวีเฮานั้นก็ได้ตกลงตามนั้นจากนั้นตกกลางคืนมาวีเฮาเนี่ยก็ได้เดินมาหาอูถงที่นางนั้นกำลังนั่งชมพระจันทร์อยู่นะครับจากนั้นทางด้านอูถงเนี่ยก็ได้กล่าวขึ้นว่าวีเฮานั้นคิดจะเสี่ยงชีวิตไปลาดตระเวนที่เทือกเขาหมิงโตเพียงคนเดียวในวันพรุ่งนี้จริงๆหรือซึ่งวีเฮาเนี่ยก็ได้บอกไปว่าถ้าตงเอ๋ออยู่ด้วยแล้วก็พวกเราสองคนจะร่วมมือกันอัตราความสำเร็จก็จะสูงขึ้นมากเพราะว่าพวกเรานั้นมีทักษะประสานวิญญาณยุทธที่แสดงพลังได้มากอูถงที่ได้ยินว่าตงเอ๋อเนี่ยนางก็คิดว่าอะไรก็ตงเอ๋อในสมองของเจ้าเนี่ยนอกจากตงเอ๋อแล้วไม่มีคนอื่นเลยอย่างนั้นหรือเพราะหลายวันที่เดินทางมานี้นางก็ได้แต่ฟังเรื่องความรักลึกซึ้งของทางด้านวีเฮามาจนเบื่อนะครับซึ่งวีเฮานั้นก็ได้บอกไปอีกว่าเขานั้นไม่ใช่คนรักลึกซึ้งอะไรหรอกนะวีเฮานั้นรักแค่ตงเอ๋อคนเดียวเท่านั้นและวันนี้ที่มาหาอูถงก็มีเรื่องสำคัญตั้งแต่ที่วีเฮานั้นพบทางด้านอูถงเป็นครั้งแรกเขานั้นก็รู้สึกได้ว่าพลังวิญญาณของทั้งสองนั้นก็น่าจะประสานกันได้ซึ่งอูถงเนี่ยก็คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับซึ่งทางด้านวีเฮาเนี่ยก็อยากจะลองประสานวิญญาณยุทธกับทางด้านอูถงดูนะครับถ้าว่ามันเข้ากันได้แล้วก็เมื่อทั้งสองปฏิบัติการภารกิจกำลังการต่อสู้ย่อมสูงยิ่งขึ้นนะครับวีเฮานั้นก็ได้บอกอูถงไปแบบนั้นและวีเฮานั้นก็ได้กล่าวไปอีกว่าถ้าหากมหาปราชญ์วิญญาณยุทธสองคนใช้ทักษะประสานวิญญาณยุทธผนวกกับวิญญาณยุทธอันแข็งแกร่งของทางด้านอูถงย่อมมีอานุภาพที่น่าเกรงขามขึ้นซึ่งทางด้านอูถงเนี่ยนางก็ยอมรับข้อเสนอนะครับถือว่าเห็นแก่ปลายย่างของทางด้านวีเฮาแต่ทว่าทางด้านอูถงจะให้เวลาวีเฮานั้นแค่1ถ้วยชาเท่านั้นจากนั้นทั้งสองคนเนี่ยก็ได้มาประสานวิญญาณยุทธกันที่เต็นท์พักนะครับหลังจากเข้าประสานวิญญาณยุทธกันครั้งแรกมันก็มีแสงสีทองเนี่ยปรากฏขึ้นที่หน้าผากของทางด้านอูถงนะครับและการประสานวิญญาณยุทธนั้นก็ล้มเหลวลงทันทีวีเฮานั้นก็ตกใจ และคิดว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆและอยากจะลองอีกครั้งและจากนั้นวีเฮาเนี่ยก็ได้เข้าประสานวิญญาณยุทธกับอูถงเนี่ยอยู่หลายครั้งนะครับแต่มันก็ได้เกิดการล้มเหลวทุกครั้งจนท้ายที่สุดแล้ววีเฮานั้นก็คิดว่าอูถงนั้นไม่ใช่ตงเอ๋อจริงๆด้วยและก็ได้รู้สึกเศร้าเป็นอย่างมากนะครับและท่าทีที่มีต่ออูถงเนี่ยก็ได้เปลี่ยนไปทันทีพร้อมกับทางด้านวีเฮานั้นก็ได้บอกอูถงไปว่าต้องขอโทษด้วยนะที่รบกวนและก็ได้เดินจากไปทันทีอูถงที่ได้เห็นปฏิกิริยาของวีเฮาเนี่ยก็ได้คิดว่าก็แค่ประสานวิญญาณยุทธกันไม่ได้ทำไมถึงทำเหมือนได้รับข่าวการตายของคนรักเลยล่ะแต่ทว่านางเนี่ยก็รู้สึกเจ็บปวดที่หัวใจเช่นเดียวกันนะครับวีเฮาที่ได้วิ่งออกมาเพราะที่ได้รู้แล้วว่าอูถงนั้นไม่ใช่ตงเอ๋อก็ได้นึกถึงแต่ความหลังนะครับนึกถึงแต่หน้าตงเอ๋อในเวลานี้วีเฮานั้นก็ได้รู้แล้วว่าอูถงนั้นไม่ใช่ตงเอ๋อจริงๆด้วยและคิดว่าตงเอ๋อนั้นไปอยู่ที่ไหนกันแน่นะครับจากนั้นก็ได้ตัดมาตอนเช้านะครับอูถงเนี่ยนางที่ได้ออกมาจากเต็นท์พักของนางและก็ได้พบเข้ากับวีเฮาและคิดว่าเมื่อคืนนี้วีเฮานั้นมีปฏิกิริยาที่แปลกไปมากซึ่งนางเนี่ยก็อยากจะเข้าไปถามไถ่สักหน่อยนะครับนางนั้นก็ได้เข้าไปทักทายอย่างสดใสและถามไถ่ถึงเรื่องเมื่อคืนนะครับแต่ทว่าวีเฮานั้นก็รู้สึกเฉยชาเอามากๆและก็ได้เดินผ่านหน้านางไปทันทีพร้อมกับอูถงเนี่ยก็ได้คิดอีกว่าวีเฮานั้นกำลังทำอะไรอยู่กันแน่แค่ประสานวิญญาณยุทธกันไม่ได้ก็ไม่อ่อนโยนแล้วอย่างนั้นหรือจากนั้นนานๆเนี่ยก็ได้เข้ามาถามกับทางด้านอูถงว่าทางด้านอูถงกับวีเฮานั้นเป็นอะไรกันตั้งแต่เช้าเลยจากนั้นอูถงเนี่ยก็ได้เล่าให้กับทางด้านนานๆฟังว่าถ้าคนคนหนึ่งเชื่อว่าวิญญาณยุทธของตนนั้นน่าจะประสานวิญญาณยุทธกับอีกคนได้แล้วไปทดสอบดูแต่ว่าก็ล้มเหลวสถานการณ์เช่นนี้จะส่งผลต่อจิตใจของเขามากแค่ไหนหรือทางด้านนานๆเนี่ยก็คิดว่าสิ่งที่อูถงพูดก็คงไม่ได้หมายถึงวีเฮาหรอกนะและก็ได้ถามไปว่าอูถงกับวีเฮานั้นประสานวิญญาณยุทธกันไม่ได้อย่างนั้นหรือซึ่งอูถงเนี่ยก็บอกว่าใช่นะครับซึ่งนานๆเนี่ยก็ไม่คิดว่าจะเป็นเช่นนี้เช่นเดียวกันและก็ได้คิดว่าพวกเรานั้นผิดไปแล้วและคิดว่าบางทีทุกคนอาจจะคิดผิดไปด้วยแล้วแต่ทางด้านอูถงเนี่ยก็คิดว่าอย่าพูดอะไรที่เป็นปริศนาเลยและอยากให้รีบเล่ามานะครับจากนั้นนานๆก็ได้กล่าวว่าขอโทษแทนทางด้านหวีเฮาด้วยที่ทำให้ลำบากใจและเรื่องนี้มันก็ส่งผลกระทบต่อจิตใจของทางด้านหวีเฮาไปมากๆจากนั้นทางด้านนานๆเนี่ยก็ได้เริ่มเล่าย้อนไปนะครับว่าในตอนแรกหวีเฮาเพิ่งมาที่โรงเรียนสื่อไหลเคอร์มีเพื่อนร่วมห้องคนหนึ่งชื่อว่าหวังตงพวกเขาทั้งสองคนนั้นสนิทกันมากเรียนด้วยกันฝึกฝนด้วยกันพยายามด้วยกันจนโดดเด่นขึ้นมาจนได้เป็นผู้ชนะในการทดสอบนักเรียนใหม่ต่อมาก็เข้าร่วมการแข่งขันการประลองวิญญาจารย์ระดับสูงทั่วดินแดนด้วยกันและเปล่งประกายเจิดจรัสซึ่งนำชัยชนะมาให้โรงเรียนได้จนได้รับเกียรติเป็นเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเคอร์ชั่วชีวิตและเมื่อเวลาผ่านไปพลังของทุกคนก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องวีเฮาเข้าร่วมงานบุพเพเทพสมุทรจึงได้รู้ว่าหวังตงนั้นเป็นผู้หญิงจริงๆพวกเขาทั้งสองคนนั้นจึงกลายเป็นคู่รักกันทันทีแต่ทว่าตงเอ๋อก็เหมือนจะมีโรคประจำตัวมาแต่กำเนิดโดยเหตุนี้วีเฮานั้นจึงเดินทางไปยังป่าอาทิตย์อัสดงเขานั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสเพื่อให้ได้สมบัติมาช่วยตงเอ๋อแต่ทว่าตัวเขาเองนั้นกลับพิการและเดินไม่ได้แม้ว่าวีเฮานั้นจะนั่งรถเข็นก็ยังนำพาพวกเราสู่รอบชิงชนะเลิศของการประลองชั้นยอดได้ล่ะนะแต่จักรวรรดิสุริยันจันทราที่มีจิตใจอำมหิตได้ลงมืออย่างกระทันหันกับพวกเรา บีบให้พวกเราเข้าสู่หุบเขาถามหารักแท้ตงเอ๋อได้รับบาดเจ็บสาหัสจนหมดสติไปไม่ฟื้นเพื่อที่จะช่วยหวีเฮาจนกระทั่งหวีเฮานั้นได้พบเจ้าอีกครั้งอูถงพวกเรานั้นต่างคิดว่าตงเอ๋อนั้นกลับมาแล้วจากนั้นหวีเฮาเนี่ยก็ได้มาวางแผนการที่จะลอบเข้าไปที่เทือกเขามิงโตอีกครั้งนะครับซึ่งหวีเฮานั้นก็ได้คิดว่าถ้าเกิดขึ้นไปบนยอดเขาก็จะมองเห็นการวางกำลังโดยรวมของกองทัพของจักรวรรดิสุริยันจันทราได้ทั้งหมดซึ่งไตเฮานั้นก็คิดว่าสถานการณ์ที่หวีเฮานั้นพูดเป็นสถานการณ์ที่พวกเขานั้นต้องการจะลาดตระเวนมากที่สุดในตอนนี้แต่ทว่าก็ไม่อาจให้หวีเฮาไปได้นะครับหวีเฮานั้นก็ได้สงสัยว่าทำไมหรือไตเฮานั้นจึงได้เริ่มเล่าว่าเพราะว่าสถานที่แห่งนี้คือที่ที่ฆ่าวิญญาจารย์มหาปราชญ์วิญญาณของจักรวรรดิซิงหลัวเนี่ยไปถึง200คนซึ่งทางด้านไตเฮานั้นก็คิดว่ามันน่าจะเป็นหอคอยมรณะอาวุธวิญญาณในตำนานที่ใกล้เคียงระดับ10ที่ถูกติดตั้งเอาไว้ที่นั่นทุกคนที่ได้ยินเนี่ยก็ต่างตกใจนะครับซึ่งหวีเฮานั้นก็ได้บอกไปว่าเขานั้นรู้อยู่แล้วและก็ได้คาดเดาไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าจักรวรรดิสุริยันจันทรานั้นจะต้องติดตั้งอาวุธวิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุดเอาไว้แต่หวีเฮานั้นก็มีแผนของตัวเองนะครับและก่อนหน้านี้พวกเขานั้นได้ใช้อาวุธวิญญาณนี้โจมตีจักรวรรดิซิงหลัวอย่างหนักและหวีเฮานั้นก็คิดว่าพวกมันนั้นก็คงไม่คิดว่าหวีเฮานั้นจะบุกทะลวงจากทางด้านนี้แน่นอนการสอดแนมอย่างกระทันหันของเขานั้นจะต้องทำให้ฝ่ายตรงข้ามตั้งตัวไม่ติดอย่างแน่นอนนะครับแต่ไตเฮานั้นก็คิดว่ามันยังเสี่ยงเกินไปและคิดว่าเราลอบเข้าไปสอดแนมจากที่อื่นได้ซึ่งหวีเฮานั้นก็คิดว่าหอคอยมรณะคือภัยคุกคามที่ใหญ่ที่สุดในตอนนี้ข่าวกองอื่นๆของกองทัพของจักรวรรดิสุริยันจันทราก็ไม่สามารถเทียบได้จากนั้นหวีเฮาเนี่ยก็บอกให้ทุกคนนั้นวางใจนะครับเพราะว่าเขานั้นก็คิดว่ามีโอกาสออกมาถึง 80% เลยซึ่งทางด้านไตเฮานั้นก็เอาตามนั้นและในตอนนี้ไตเฮานั้นก็จะไม่ละทิ้งโอกาสนี้เช่นเดียวกันจากนั้นก็ได้วางแผนต่อนะครับซึ่งหวีเฮานั้นต้องการให้จักรวรรดิซิงหลัวทำการโจมตีหลอกเพื่อดึงดูดความสนใจของฝ่ายตรงข้ามอูถงที่ได้เห็นหวีเฮาวางแผนอยู่เนี่ยนางนั้นก็ได้คิดว่าหวีเฮานั้นจะเสี่ยงอันตรายจริงๆอย่างนั้นหรือและก็ได้คิดถึงเรื่องที่นานๆนั้นเล่าให้ฟังนะครับและนางนั้นก็ได้คิดว่าวันนี้สภาพของเขานั้นแย่เอามากๆจะทำได้จริงๆอย่างนั้นหรือพร้อมกับทางด้านอูถงนั้นก็ได้คิดว่าทำไมในใจของนางถึงรู้สึกเป็นห่วงความปลอดภัยของทางด้านหวีเฮาถึงขนาดนี้นะครับจากนั้นการวางแผนก็ได้มาถึงช่วงเย็นหวีเฮานั้นก็ได้ชี้ตำแหน่งที่เขานั้นต้องการให้มีคนคอยเป็นกองหนุนทางอากาศไว้ซึ่งทางด้านอูถงนางก็ได้เสนอตนเองนะครับเพราะนางนั้นก็ได้คิดว่าถ้าตัดราชทินานามพรหมยุทธ์ที่ได้ถูกกำหนดภารกิจไว้แล้วในบรรดาคนที่เหลืออยู่ก็มีแค่วิญญาณยุทธของนางเท่านั้นที่ชำนาญในการบินแต่หากว่าเป็นทูตสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์ของทางด้านพี่กูอีทูตสวรรค์ของนางนั้นก็ส่องสว่างเกินไปจึงง่ายต่อการถูกจับได้ซึ่งทุกคนนั้นก็เอาตามนั้นนะครับซึ่งวีเฮานั้นก็ให้อูถงนั้นเป็นกองหนุนทางอากาศด่านแรกกูอีนั้นเป็นกองหนุนทางอากาศด่านที่2และให้ทางด้านซานสือเจียงนานนานพี่จีและชิวชิวเนี่ยเป็นกองหนุนทางบกจากนั้นวีเฮาก็ได้บอกให้ทุกคนไปพักก่อนนะครับก่อนที่จะเริ่มภารกิจหลังพระอาทิตย์ตกดินอูถงเนี่ยที่ได้เดินเข้ามาหาวีเฮาแล้วก็ได้คิดว่าทำไมในแววตาของวีเฮานั้นถึงได้มีความมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวถึงขนาดนี้ หลังจากพระอาทิตย์ตกดินแล้วเนี่ยทางด้านทหารที่จะใช้ในการโจมตีหลอกเนี่ยไตเยาเหิงนั้นก็เป็นผู้นำกองทัพและทางด้านไตเยาเหิงก็ได้เคลื่อนพลทันทีพวกวีเฮานั้นก็ได้เตรียมตัวพร้อมแล้วเช่นเดียวกันซานซือเนี่ยก็ได้เข้ามากอดด้วยความเป็นห่วงนะครับและทุกคนนั้นก็บอกให้วีเฮานั้นระวังตัวด้วยจากนั้นไตลัวลีเนี่ยก็ได้ถามวีเฮาไปว่าวีเฮานั้นจะทำอะไรกันแน่ทำไมถึงกระเลิกคืนขนาดนี้ซึ่งวีเฮานั้นก็ได้บอกไปว่าคืนนี้เขานั้นจะไปสำรวจช่องโหว่ในการจัดวางแนวป้องกันของจักรวรรดิสุริยันจันทราและนำข่าวกองอันมีค่านั้นกลับมาซึ่งไตลัวลีนั้นก็ได้คิดว่าการไปคนเดียวนั้นมันอันตรายเกินไปจากนั้นวีเฮาเนี่ยก็ได้กล่าวใต้ลัวหลี่ไปว่าใต้ลัวหลี่เจ้าจำคำพูดของข้าประโยคนึงเอาไว้นะว่าในโลกใบนี้ไม่มีเรื่องไหนที่เป็นไปไม่ได้ซึ่งอูถงเนี่ยก็คิดว่าวีเฮานั้นเขาตั้งใจแน่วแน่ที่จะไปสอดแนมอาวุธวิญญาณเทพมรณะหรือว่ามันเกี่ยวกับการที่ผสานวิญญาณยุทธไม่สำเร็จเมื่อวานกันแน่จากนั้นไตเฮานั้นก็ได้เข้ามากล่าววีเฮาว่าเขานั้นได้หารือกับองค์หญิงจิวจิวและพรหมยุทธ์เสียนจีแล้วว่าปฏิบัติการครั้งนี้จะให้เป็นความลับและเขานั้นก็จะเป็นคนขึ้นไปส่งวีเฮาเองซึ่งวีเฮาก็ไม่ขัดข้องนะครับจากนั้นปฏิบัติการก็ได้เริ่มขึ้นนะครับอูถงที่ได้มองดูอยู่นั้นนางนั้นก็ได้นึกถึงจังหวะที่ทางด้านวีเฮานั้นรู้สึกเสียใจมากที่วิญญาณยุทธนั้นไม่สามารถประสานกันได้พร้อมกับนางนั้นก็ได้คิดไปอีกว่าวีเฮานั้นกำลังคิดอะไรอยู่กันแน่นะครับ แล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรก็สามารถไปติดตามการสปอยในตอนหน้าได้เลยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับหากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ